สำหรับใครอยากได้ยอดขายแบบด่วนๆสำคัญนะคะอยากได้ยอดขายด่วนๆอยากได้แบบยอดขายมารุมมาตุ้มยอดขายแบบด่วนๆเลยนะคะใครที่นิ่งมานานในเรื่องยอดขายฟังดีๆค่ะเดียนมีบุคคลยกตัวอย่างนะคะคุณก็จะรู้ว่าเดียนเนี่ยสนิทกับพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะเราเป็นพี่สาวน้องสาวกันคุณขาเดียนเนี่ยจะกับพี่ฮายเนี่ยสนิทกันมากจริงๆคุณขาแล้วดิฉันก็เห็นพี่ฮายกับเคล็ดลับต่างๆที่เราได้ทำร่วมกันแล้วเลิศมากคุณขาพี่ฮายอาภาพรเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเขาชอบไปปล่อยปลาเห็นไหมฟังนี้นะเขาชอบไปปล่อยปลาดิฉันก็จะไปกับเขาบ่อยกับการปล่อยปลาแล้วเขาจะชอบให้อาหารปลาดิฉันเคยบอกแบบนี้ค่ะพี่ฮายขาคนเราถ้าอยากโชคดีแบบค้าขายมารุมมาตุ้มเนี่ยทำอะไรก็ค้าขายดีทำอะไรก็รุ่งเรืองเนี่ยให้อาหารปลาค่ะคุณขาเดียนเนี่ยซื้ออาหารปลาเป็นกระสอบเลยนะแล้วก็กับพี่ฮายเวลาเขาไปครั้งก็จะหาอาหารปลาเป็นกระสอบเหมือนกันคุณวิธีการเป็นแบบนี้คุณหาอาหารปลาเนี่ยหามานะคะอาหารปลาเนี่ยมาแล้วคุณก็เอามือเนี่ยไปแตะที่อาหารปลาไม่ว่าจะเป็นถุงเล็กถุงใหญ่ก็ตามแต่ดิฉันมักจะทำเป็นกระสอบนะคะเอามือไปแตะฮะแล้วก็ขออธิษฐานให้ลูกค้ามารุมมาตุ้มให้คุณพูดแค่นี้พอขอให้ลูกค้ามารุมมาตุ้มฮะมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มพูดแค่นี้พอแล้วก็ให้อาหารปลาเทลงไปฮะแล้วให้ปลาเนี่ยมาแย่งกันกินแล้วบอกขอให้มารุมมาตุ้มมีลูกค้ามารุมมาตุ้มมาตุ้มมาตุ้มมารุมมาตุ้มด้วยลูกค้าให้พูดแค่นี้คุณขาหลังจากทำนะฮะไม่เกิน7วันคุณลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้หลายคนบอกอาจารย์ขาหนูแปลกมากเลยจากที่เงียบๆทุกครั้งเนี่ยพอให้อาหารปลาเนี่ยฮะคุณขาหลังจากนั้นไม่เกิน3วัน7วันลูกค้ามาจากไหนไม่รู้อ่ะมารุมมาตุ้มจริงๆมารุมมาตุ้มมารุมมาตุ้มจริงๆลองทำดูนะคะเคล็ดลับนี้ถือว่าดีมากค่ะครึ่งปีหลังจากนี้ใครไม่มีถุงส้มอุดมทรัพย์แบบนี้ต้องรีบเลยนะคะฉันทำถุงส้มอุดมทรัพย์เนี่ย original นะคะดังนั้นใครอยากจะสั่งแล้วอยากได้ original จากของดิฉันเนี่ยคุณสามารถสั่งได้เลยหานะคะเรามีตะกร้าแล้วก็ตอนนี้คุณสามารถกดซื้อได้เลยคุณต้องรีบนะคะมีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง